ตอนนี้นะคะที่กำลังถกเถียงกันอย่างมากเลยนะคะในเกาหลีเนี่ยก็คือว่าเรื่องของการทำ
ครับ
เอฟ ที เอ กับสหรัฐ
อืม
แล้วก็เงื่อนไขหนึ่งที่สหรัฐต้องการเนี่ยก็คือต้องการให้เกาหลีนะคะตัดโควต้าหนังของเขา คือที่เกาหลีเนี่ยเขามีการปกป้องอุตสาหกรรมนี้ของเขาเนี่ยโดยการที่ว่าในแต่ละปีจะต้องฉายหนังเกาหลีเนี่ยกี่วัน
อืม เออเขาช่วยวงการหนังเขาโดยการกำหนดปีหนึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบหกวันได้ข่าวว่าอย่างนั้น
กำหนดเลยนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทางด้านของสหรัฐเนี่ยก็บีบพยายามที่จะเอาหนังฮอลลีวูดเข้ามาให้ลดให้ได้
ให้ลด อ๋อเพื่อเอาหนังฮอลลีวูดเข้ามาแทน
เอาหนังเข้ามาบุกเข้ามาบ้าง โดยที่บอกว่าอุ้ยคุณแข็งแรงแล้วคุณไม่ต้องแล้วการปกป้องแบบนี้อีก
อืม
ก็อยากจะให้ลดลงมาจาก หนึ่งร้อยสี่สิบหก วันเนี่ยเหลือ เจ็ดสิบสาม วันแต่เรื่องนี้
อเมริกันเขากดดันมาก
กดดันมากเลยเรื่องนี้นะคะ
แล้วเขายอมไหม
เกาหลีก็ดูเหมือนกับว่าท่าทีเนี่ยอาจจะยอมเหมือนกัน เพราะเขามองว่าเศรษฐกิจตรงนี้เนี่ยคือมันไม่ใช่แค่ส่วนเดียว
ครับ
มันยังมีส่วนอื่นๆอีก
อืม
คือจะต้องแลกยื่นหมูยื่นแมวกัน
ใช่ครับอืมก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าเอ๊ะคุณส่งเสริมภาพยนตร์คุณต้องการจะให้หนังเกาหลีละครเกาหลีเนี่ยสามารถที่จะสู้กับต่างประเทศได้แต่ทำไมคุณต้องไปลดโควต้าล่ะก็เลยมีคำถามแล้วก็ต้องถามฝ่ายรัฐบาลครับว่าถ้าคุณต้องการส่งเสริมวัฒนธรรมต้องการให้หนังเกาหลีทั้งให้คนเกาหลีเองดูและส่งออกด้วยเนี่ยคุณไปยอมอเมริกันในการเจรจา
ค่ะ
เอฟ ที เอ หรือว่าข้อตกลงการค้าเสรีโดยการลดโควต้าจำนวนวันจำนวนชั่วโมงที่ฉายแต่ละปีในเกาหลีใต้ได้อย่างไรนี่คือคำตอบของเขาครับ
스크린, 한국의 스크린 쿼타 문제는 어, 여러 가지 각도에서 봐야 되는데, 그 스크린 쿼타가 지금까지 그 한국 그 영화 산업을 키우는데 에, 상당히 기여를 했던 게 사실입니다. 어, 물론 이것이 한미 에프티에이하고 연관되어 있는 문제이기도 하지만은 근원적인 것은 한국 영화 산업이 에, 이제는 독자적으로 그 면역력을 갖추고 새로운 세계를 향해서 길을 뚫고 나갈 수 있는 그런 힘을 갖춰야 될 때라고 생각하기 때문에 스크린 쿼터에 의한 보호 방식보다는 어, 다른 그 육성 지원책을 통해서 우리 영화가 더 강건하게 가는 게 좋지 않겠는가. 그래서 그 스크린 쿼터에 의한 한국 영화 보호를 이제 반으로 줄이는 조치를 정부가 발표했습니다.
กลับมาช่วงหน้าครับที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่าทุกวันนี้ถ้าเยาวชนแม่บ้านคนขับแท็กซี่ญี่ปุ่นติดละครเกาหลีใต้งอมแงมเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับเพราะว่าญี่ปุ่นนั้นเคยปกครองเกาหลีใต้สามสิบห้าปีเต็มๆจนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่สองจบญี่ปุ่นยอมแพ้ ถึงจะเป็นอิสระของตัวเองแต่ก็ถูกแบ่งแยกเป็นสองประเทศทันทีเหมือนกัน ฉะนั้นทุกวันนี้เป็นไปได้อย่างไร ที่คนญี่ปุ่นจะมาคลั่งเกาหลี ถ้าพูดอย่างนี้ สองสาม ปีก่อนไม่มีใครเชื่อนะครับคุณวีนาราจะบอกคุณจะบ้าหรืออย่างไรเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเหนือกว่าเขาถือว่าเขาเป็นชนชั้นที่มีศักดิ์ศรีอารยธรรมเหนือกว่าเกาหลีเยอะนักแล้วเกาหลีก็จะโกรธแค้นคนญี่ปุ่นทุกวันนี้ก็ยังมีลึกๆนะครับฉะนั้นถ้าวัฒนธรรมของเกาหลีใต้
ค่ะ
บุกเข้าไปถึงญี่ปุ่นได้ขนาดนี้นี่ไม่ใช่ญี่ปุ่นอย่างเดียวแล้วนะครับเราก็จะเห็นแล้วครับฮ่องกงไต้หวันประเทศไทยเวียดนามข้ามทวีปไปอเมริกาต่างๆแต่กรณีเกาหลีกับญี่ปุ่นนี่ครับมองข้ามกันเห็นเลยนะครับในแผนที่จะเห็นเนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่ต้องย้อนกลับไปดูเพื่อจะเข้าใจปัจจุบันและเข้าใจอนาคตว่าญี่ปุ่นนี่กำลังโดนเกาหลีบุก โต้กลับคราวที่แล้วญี่ปุ่นบุกเกาหลีด้วยอาวุธฆ่ากันอย่างเลือดเย็นตายกันเป็นแสนเป็นล้าน พยายามที่จะลบล้างวัฒนธรรมเกาหลีไปเลยนะครับตอนนั้นญี่ปุ่นถูกกล่าวหาว่าอย่างนั้นวันนี้ครับเกาหลีกำลังบุกกลับไปที่ญี่ปุ่นและคราวนี้ยึดครองทางวัฒนธรรมยึดครองอย่างนี้ได้ผลถึงรากถึงแก่นทีเดียวนะครับกลับมาครับจะวิเคราะห์และไปดูครับว่าญี่ปุ่นกับเกาหลีประวัติศาสตร์เป็นอย่างไรทำไมวันนี้จึงเป็นอย่างนี้ครับ